สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Nissan Sylphy 1.6 SV ปี 2012 ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นชื่อพ่อครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอน ทั่วไทยนะครับ สามารถนำไปโอนปลายทางจังหวัดนั้นๆได้ทั่วไทยครับ แต่ถ้าอยากใช้หมายเลขทะเบียนนี้ไปโอนที่อุดรครับ โอนได้เลย โอเค มาไล่ดูบอดี้รอบคันกันก่อนครับ บอดี้รอบคันไม่เคยโดนชนหนักนะครับน็อตไม่มีการขยับเม็ดอาร์ตต่างๆ โรงงานยังอยู่ครบครับ สามารถพาช่างหรือผู้รู้ที่มีประสบการณ์มาเช็ค บอดี้รอบคันได้ครับ สีตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 95% ได้ครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานครับ เป็นสีเดิมบางเกือบทั้งคันนะครับ ที่มีทำมาก็จะเป็นพวกสเกิร์ตพวกนี้ครับ เจ้าของเก่าก็จะแต่งสเกิร์ตมามี เขาเรียก หูฉลามอยู่ข้างบนครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ สวยไม่ได้โหลดนะครับ ล้อก็จะเป็นล้ออลลอยเดิมโรงงานขอบ 15 ครับ ยางมิก ยางขออภัยยางแม็กซิสครับ ดอกนุ่มหนาไม่หอนนะครับ เดี๋ยวผมพาไล่ดูครับ กระจังหน้าไฟหน้าไม่ซีดนะครับ กระจังหน้าก็ไม่มีรอยหินกระเทาะตามสเกิร์ตต่างๆ ไม่มีรอยหินกระเทาะ ฝากระโปรงก็ไม่ซีดนะครับ ฟิล์มก็ตีเปอร์เซ็นต์ประมาณ 40% ได้ครับ หลังคาก็ไม่ซีดนะครับ พวกไอ้ยางต่างๆ พวกนี้นิสสันทำมาดีมากครับ ไม่ถลอกไม่ขาดไม่แตกครับทำดีมากเลยครับ กระจกทุกบานก็เป็นโลโก้นิสสันนะครับ อยู่ครบหมดเลย ข้อดีของรถรุ่นนี้ก็ฝาถังน้ำมันมันจะอยู่ฝั่งนี้ครับ เวลาเติมน้ำมันไม่ต้องไปต่อคิวเขาครับ ยามปั๊มเยอะๆช่วงคนใช้งานเยอะๆอย่างเงี้ย เข้าขวาเจาะต่อได้เลยครับ โอเค ตรงนี้ก็มาไล่ดึงหน้างานได้ปกตินะครับ หรือผมถ่ายรูปแยกได้ครับ ตรงนี้กันถลอกเจ้าของเก่าติดมานะครับ ส่วนพรมนี้ก็สวยครับ ผมทำสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เบาะนี้ก็ ฟอกให้ดูขาวไม่มีคราบขี้ไคลครับ สวยงามมาดูงานจริงหรือถ่ายรูปแยกไปขอรูปเสริมได้ครับ หลังคาไม่มีรอยเข็มยันครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปก็คือให้มามีแอร์แถว2เย็นชุ่มฉ่ำในห้องเก๋งครับ ห้องเก๋งกว้างมากนะครับ เข้าไปนั่งคือไขว่ห้างได้เลยครับ ดูเหมือนเล็กแต่เข้าไปได้กว้างจริงครับ โอเค เดี๋ยวมาดูล้อ ล้อก็เนี่ยฮะยางมันจะหนา หนวดต่างๆ อยู่ครบอยู่ครับ โอเค กุญแจก็เป็น keyless นะครับ ตัวท็อปมา กดล็อกนี่ครับ คลายล็อกก็กดตรงนี้ปกติครับ ให้แซมลายไม้มาด้วยครับ ตรงนี้ก็ไม่ลอกครับนิสสันทำมาดีมาก ค่อนข้างสวย ตรงนี้ก็จะมีปรับองศากระจกปรับ เขาเรียกอะไรไฟเรือนไมล์ครับ ไฟหน้าอย่างเงี้ย เปิดฝาท้าย แล้วก็มีเปิด ฝาโปรงหน้า เปิดถังน้ำมันครับ น็อตตรงนี้ไม่มีการขยับครับ ตรงนี้ก็สติ๊กเกอร์โรงงาน ตรงนี้ก็ไม่มีการขยับ มาเช็คได้ครับ ตรงนี้ไม่ถลอกครับ เบาะก็จะให้มีปรับพักพิง แล้วก็ปรับสูงต่ำครับพรมสวย เบาะคนขับก็มีผ่านการใช้งานครับ ตรงนี้ก็ปกติครับ อันนี้ก็เปิดได้สวยเลยครับ อันนี้เลื่อนได้นะครับ เท้าแขน เบาะคนนั่งก็ผ่านการใช้งานนิดนึงครับ ไม่น่าเกลียด แอร์แบ็กมีให้1คู่นะครับ เจ้าของเก่าก็ ใส่จอ Android มาเรียบร้อยครับ รุ่นนี้ท็อปก็จะมีระบบ Air Dual นะครับพวงมาลัย multifunction โลโก้นิสสันไม่ซีดครับ พวงมาลัยก็สวยครับ โอเค เดี๋ยวเราติดเครื่องครับ ไฟติดครบนะครับ ปุ่ม Push Start จะอยู่ตรงนี้ครับ Engine Start Push Start ไฟแบตเดี๋ยวจะหายไปนะครับ เลขไมล์ 250,000 แอร์หนาวนะครับ อันนี้ก็จะมีให้มามีกล้องติดกล้องเสริมมากล้องถอยหลังครับ Android ก็ต่อเน็ตเล่น Bluetooth YouTube อะไรต่างๆครับ GPS เปิดได้ครบหมดครับ กระจกก็พับกลางทั้งสองฝั่งนะครับ องศาปรับได้ครับ ตรงนี้ก็ขึ้นลงปกติลื่นๆครับ นุ่มๆลื่นๆ ไม่ติดขัดครับ ฝั่งขับก็เป็นอัตโนมัติครับ มีกล้องบันทึกภาพแถมให้ด้วยนะครับ หน้ารถ โอเค เดี๋ยวเปิดท้าย ฝากระโปรงหน้าครับ เดี๋ยวไปดูท้ายครับ ปลายท่อก็กลิ่นไม่เหม็นนะ ตัวท็อปนี้ก็อีกตัวหนึ่งเสริมเข้ามาเป็นยึดเบรกครับ ถ้าตัว low จะเป็นดัมปั๊มเบรก ท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ พวกเมคอาร์คต่างๆ อยู่ครบนะครับ ฝั่งซ้ายมาไล่ดูก็ได้ครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆ หรือถ่ายรูปแยกออกไป น็อตก็ไม่มีการขยับนะครับ ตรงนี้เดิมครับฝั่งนี้ มาดูฝั่งขวานะครับเม็ดอาร์คเดิม ครับเดิมนะครับ ไล่ไปเลยครับ น็อตท้ายก็ไม่มีการขยับฝาท้ายเดิมนะครับ สีก็กดจิกเข้าไปครับ โอเค ด้านหลังตรงนี้จะมืดหน่อยครับล้ออะไร บล็อกขันล้อไม่แรงอยู่ครบนะครับรถเขาติดตัวซับเสียงมานะครับเดี๋ยวผมจะแงะให้ดูเป็นคร่าวๆจะให้อันนี้คือเดิมครับมันจะเป็นสีไข่ เดิมไล่แกะ ที่มันช่วยที่เจ้าของเก่าติดมาก็คือสาเหตุมันจะช่วยซับเสียงไม่เข้าไปรบกวนในห้องเก๋งครับ ตรงนี้ก็เดิมนะครับถ้ามองเห็นนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปแยกไปได้ครับมันจะมีสีไข่ครับ สีไข่ มันมืดกล้องผม ไม่ชัด ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ครับจะเป็นสีไข่สรุปง่ายๆคือตูดเดิมครับยังไม่โดน พวกไฟเบรกไฟถอยไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนไฟเบรกดวงที่3ติดครบครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกัน เครื่องก็ นิ่มๆเงียบๆประมาณนี้ครับไฟหน้าไฟเบรกไฟหน้าไฟถอยขออภัย ไฟหน้าไฟหรี่ไฟตัดหมอกติดครบครับ ตัวท็อปก็มีเขาเรียกอะไรไฟเลี้ยวข้างมาให้ด้วยครับเป็นวิ่งๆสวยๆฝาโปร่งเดิมนะครับ จะมีโลโก้มอกสติกเกอร์เลเวลต่างๆอยู่ครบครับ น็อตฝั่งนี้ไม่มีการขยับนะครับอันนี้ก็เม็ดอาร์ตเดิมไล่เช็คได้ครับ ถ่ายรูปแยกไป ฝั่งขวาก็เม็ดอาร์ตเดิมนะครับเพจ คุ้มโช้คครับน็อตฝั่งนี้ไม่มีการขยับ เครื่องก็นิ่งๆเงียบๆลูกลอกสายพานอะไรต่างๆไม่ดังยางแท่งเครื่องไม่สั่นครับ ครับ ใต้ท้องอ่างแห้งๆนะครับคือจอดไม่มีหยดไม่มีคราบน้ำมันหยดมาที่หยดตรงนี้ตะกี้จะเป็นน้ำแอร์ ครับจะไปดูพวกนิสสัน ตุลา19 ตุลา67ครับภาษีหมด ครับฝั่งคนนั่งไอ้ตรงนี้ถ้าซีเรียสก็แกะแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ครับติดการถลอกเวลาขึ้นลงอะไรประมาณนี้ครับ น็อตไม่มีการขยับครับนิสสันน่าจะให้เป็นตัวอาร์คมาถ้าแกะปุ๊บก็จะรู้เลยอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับไม่มีการขยับ โอเคครับสวยครับ ประตูก็จะปิดแน่นๆมันเป็นของดีที่คนไทยลืมไปครับรุ่นนี้ วัสดุเขาทำดีมากครับฝั่งประตูคนนั่งประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวไปทดลองขับกันนะครับ ครับผมมาทดลองขับให้ดูนะครับภายในก็ประมาณนี้ครับความมืดฟิล์มนี้เริ่มค่ำแล้วประมาณ5 โมงเกือบ6 โมงครับ เกียร์เวลามีกลิ่นข้าวเผาป่าข้างทางก็ไม่เข้าในห้องเก๋งนะครับ ลมก็ไม่ค่อยเข้าครับสไตล์นิสสันโอเค เกียร์ CVT ก็เปลี่ยนนิ่มดีครับ หน้าปัดก็ไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะครับ ไฟจะมีบอกตกในเมือง 11.7 โลลิตรครับ นอกเมืองก็ทำได้ถึง 15-16 โลลิตร ถึงขั้น 19 ก็มีครับ แล้วแต่เท้าคนครับ multifunction ใช้งานได้นะครับ ผมแค่ปิดเสียงไอ้การลิขสิทธิ์ไว้ครับ โอเค ส่วนพวกระบบช่วงล่างก็เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะครับ เสียงเพลาขับไม่ดัง ลูกปืนล้อไม่หอนตอนทำความเร็วยางไม่หอนครับตกหลุมตกบ่อไม่มีเสียงดัง โช้คเสียลูกล้อ ขออภัยลูกหมากอะไรประมาณนี้ครับ พวงมาลัยก็ไม่ดึงซ้ายดึงขวาพวงมาลัยไฟฟ้าครับเปิดให้ดูประมาณนี้โอเค ไม่มีอะไรมากครับนิสสันก็ขับดีครับนุ่มๆเลยนุ่มๆดี เดี๋ยวผมเร่งให้ดูครับเกียร์ CVT ก็จะลื่นๆหน่อยครับเปลี่ยนจะนิ่มๆไม่รู้มันสะเทือนอะไรอย่างเงี้ย ไม่สั่นนะครับที่ผมให้ดูโอเค โอเคครับรถก็ไม่ได้อืดมากครับสไตล์เครื่อง1,600โอเค ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือผมใช้คำพูดไม่เข้าใจไงผมขออภัยไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม